ของเรานี่แพงนะครับด้วยปัจจัยหรือด้วยสาเหตุใดผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมถึงได้แพงนั่งกินเป็นชุดสั่งมาเป็นชุดเลยนะครับแล้วโต๊ะจีนมาปรับปรุงเรามาแก้ไขเรามาเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ใช่เราอยู่กับที่ คนทำไมเยอะ
คือคืออย่างนี้นะ
ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรนะครับจากการที่ว่า ไวนิลเนี่ยเราไม่เอาแล้วเราต้องโฆษณาอะไรเงี้ยนะครับ
คืออย่างนี้ผมผมขออนุญาตเอามา
กิจการไอ้การเล่นปาลูกดอกอะไรอย่างนั้นด้วยหรือ
ไม่ได้
วันข้างหน้าที่เราประชุมกันใหญ่เนี่ยวันที่ยี่สิบหกหรือวันที่อะไรเนี่ย
ที่ด้านประชาสัมพันธ์เราก็จะมองว่าเราจะทำการประชา
พันห้าใช่ไหมก็เออให้รู้เรื่อง
คืออย่างนี้ผมผมขออนุญาตนี้ดีกว่านะครับเอ่อที่มันทำไปแล้วเนี่ยลดไปแค่อีกห้าร้อยมันก็ไม่ลดเงิน
สารมีบิ๊กซีเพิ่มขึ้นก็ไปแจกแถวนั้น
มีนะฮะ
นั่นใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ในข้อสองก็จะมีมาสเตอร์สปอร์ต
มันเป็นป้ายพร้อมโครงไม้แต่อาจจะลด
ก็ห้าหมื่นที่แปดตัว
นะสองจุดก็แล้วแต่ควรเพิ่มนะที่ประชุมเห็นว่าควรเพิ่มนะครับ
คือจะเหลือสองป้ายไหมครับ
ผมว่าไม่ไม่มีประโยชน์
ยกเลิกเลยดีกว่า
ยกเลิกทั้งหมดเลย
นะฮะ
นั่นเป็นข้อสองนะฮะ
ถ้าไม่เห็นด้วยก็คือตามเดิม
ที่มันทำไปแล้วเนี่ยลดไปแค่อีกห้าร้อยมันก็ไม่ลดก็ทำ
ทำเหมือนเดิม
ข้อสามนะฮะจัดทำป้ายคัทเอาท์
ไอ้ข้อสองขอ